สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไปธุระไปป่ามาไปธุระแล้วแล้วก็ไปป่า แล้วก็กลับมาบ้าน ก็มาเบิ่งภาพรีวิวว่าได้อีหยังแหน่พี่น้องไปหาเสีย เงิน <laughs> ไปซื้อผักมาเนาะ อันนี้ก็เป็นผัก เชื่อผู้เนาะใบเชื่อผู้ผักอีเลิศ ซื้อมาสอง ไปแต่ละเทือตุนมาพี่น้องผักหอม ถ้านี้ลดราคาก็เลยเอามาสอง ได้ผักชะอมมาสองจ้ะ อันนี้ ผักผักกุ้ง แล้วก็อันนี้ลูกสาวอาหารเกาหลีเขา <coughs> แล้วก็หมูย่อ ลูกชิ้นสองถุงจ้า ลูกชิ้น หน่อไม้ <coughs> สอง แบบนี้หนึ่ง ก็ซื้อผงไอ้ มาสมันมานำพี่น้องว่าสิเฮ็ดให้พ่อใหญ่กินจักมื้อ กับผงพะโล้ นี่เป็นผงไตปลาจ้ะผงไตปลา ผงไตปลา กิน ถั่วพูสองช่วง ผักเพิ่นเริ่มมากมื้อนี้พี่น้องเพิ่นเลยขาย นี่เป็นน้ำน้ำมะพร้าวเนาะไอ้น้ำตาลปี๊บเป็นน้ำน้ำตาลจากมะพร้าว
ให้แม่ซื้อเป็นก้อนหน่อยละติ
ฮะ
แม่ซื้อเป็นก้อนหน่อยละติ ตะกี้แม่บ่ได้ไปซื้อแม่ตะกี้แม่บ่ได้ซื้อก้อนหน่อยได้มาฝาก
อันนี้เป็นของแถมเพราะเขาซื้อของเบิดพันพันโคน ก็ได้ได้ของแถมพี่น้องอีหลายทั้งเบิดนี่พันโคนนี่เบิ่งเอาโลด หน่อยลายสำไรประมาณสามพันกว่าบาทนะคะเนี่ย
Oj, jul, julafton.
<laughs>
Oj, oj, oj.
เนี่ยทั้งเบิดนี่ประมาณสามพันกว่าบาทนะคะนี่สามพันกว่าบาท เบิ่งเอาโลดไปแต่ละเทื่อ ตุนมาเทื่อเดียวพี่น้องเขาบ่ต้องไปดู ผ่านไปดูอากาศมันหนาว
Ser du? Ingen godis.
Handlar man för över tusen kronor så här på
อ๋อ อ๋อ
onsdagen, då får man eh, får man en apelsin.
อีเดนี่ jag får det här gratis
Oh!
<laughs> Man kan vända och själv vad man ska ha.
Oj. Ja, okej.
อันนี้เป็นของแถมเพิ่นว่าสิเอาซอสแบบใดก็ได้พี่น้องเพราะว่าเขากินซูกี้ดูเขาก็เลยเอาซูกี้
Mm.
<laughs> ซูกี้ซอส นี่แหละทั้งเบิดนี่ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามพันกว่าบาทนะจ๊ะนี่
Au!
Pappa เหยียบตีนข่อย
พี่น้อง ว่ามีอย่างไรพี่น้องพามารีวิว อาหาร
Det var inte snällt.
Du köper din fot.
Ja, det ska jag göra igen.
Min lilla tå här.
Ja, det, den andra också.
อย่าตีนข่อยห่วย.